It's not my fault, you know I had to walk away. It's been five years and not one of us has changed. We say we're trying, but we just stay the same. And the truth is, I think we're better off. Me.
ฮัลโหลค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยธิชาขอแถลงการแถลงข่าวเกี่ยวกับคลิปคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นคลิปนี้มาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่ชาโพสต์ไปครั้งแรกเนี่ยมันจะมีคนดูคลิปนี้ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะคะ แต่คือธิชาก็ได้ทำการปิดคลิปนี้เป็น private ไปนะคะ เพราะว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นค่ะทุกคน ก็คือเหมือนตอนนั้นธิชาโพสต์ได้กี่อาทิตย์หรือกี่เดือนนี่แหละ แล้วทีนี้มันมีเพจดังๆใน ไอ จี อ่ะเขาเอาคลิปธิชาไปโพสต์ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีคอมเมนต์ที่เป็นดราม่าเยอะมากเลย ก็คือในคลิปนี้มันเกี่ยวกับว่าเออธิชาไปถ่ายแบบเกี่ยวกับงาน prom ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็รวมถึงการเต้นโยโย่บทบทของวัยรุ่นอเมริกาด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เลยเกิดดราม่าว่าเออเขาก็เลยบอกธิชาเออเขาก็คอมเมนต์นะนะว่าประมาณว่าคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปถ่ายวิดีโอเขาแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเออธิชาก็พยายามอธิบายเขานะ แบบพยายามอธิบายหลายๆคนนะคะว่าเออเนี่ยมันเป็นเพื่อนธิชาเองแล้วธิชาก็ขอมันถ่าย แล้วอีกอย่างตอนธิชาโชว์วิดีโอให้พวกนางเห็นเนี่ยนางก็ขำกันใหญ่เลย คือไม่ได้แบบว่าซีเรียสเลยเลย แต่กลับกลายเป็นว่าผู้ดูวิดีโอชาที่ประเทศไทยอ่ะแบบโอ้โหเกิดดราม่าเยอะมาก ซึ่งธิชาไม่ต้องใส่ใจก็ได้นะ เพราะว่าเพื่อนธิชาโอเคใช่ไหม แต่แบบไม่อยาก เพิ่งเป็นช่องใหม่ๆทุกคนเลยไม่อยากให้มีดราม่าเลยก็เลยเอองั้นเดี๋ยวปิดคลิปเป็น private กันแล้วกันจะได้จบปัญหาอะไรประมาณนี้ แล้วพอมาปีเนี้ยผ่านมาประมาณปีครึ่งเลยแล้ว ก็เลยกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆใช่ไหมคะ ก็เลยไปเจอคลิปนี้ก็เลยเออมันก็เป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งเลยนะ ก็เลยแบบเอออยากจะเอามาโพสต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ชาก็เลยได้ตัดช่วงที่มันมีดราม่านะคะออกไปแล้ว แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นอ่ะเออทุกคนแล้วชาก็เลยว่าจะเอามาโพสต์ใหม่นะคะ โอเค ทุกคนที่ชาไม่พูดมากและชาแค่อยากจะให้รู้ความเป็นมาของคลิปคลิปนี้นะคะเอาล่ะทุกคนไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะชาชื่อธิชานะคะ ย้ายมาอยู่อเมริกาได้ประมาณสองปีแล้ว แล้วคลิปนี้ธิชาก็จะพาทุกคนไปชมงาน prom ของโรงเรียน high school ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้คือหน้าสดหนักมากก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างคือธิชาแต่งหน้าไม่เป็นเลยนะคะ คือนี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะที่แต่งแบบจัดเต็มเพื่อไปงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะออกมายังไงก็แล้วแต่ห้ามทำตามนะคะ เพราะว่าธิชามั่วเอาค่ะ โอเคไม่พูดมากละไปเริ่มกันเลย โอเคทุกคนลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วต่อไปเอ่อทาสีตาคือทุกคนตอนนี้ชาเริ่มกรีดอายไลเนอร์เลยใช่ไหม คืออีตอนกรีดอะไม่เท่าไหร่ แต่กรีดยังไงให้มันแบบเท่ากันเนี่ยยากโคตร โอเคทุกคนก็ได้แล้วนะก็คิดว่ามันน่าจะเท่ากันอยู่นะต่อไปก็ทาลิปสติกกันค่ะชาจะทาสีนี้
Just a product of messed up, misunderstood.
เสร็จแล้วโอเคขั้นตอนสุดท้ายจะมา contour หน้ากันนะคะทำให้หน้าดูเล็กลง
'Cause the truth is,
เสร็จทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่หน้างานแล้วนะคะก็คือหลังจากไอ้ที่ชาถ่ายตอนแบบแต่งหน้าเสร็จอะไรเสร็จเนี้ยก็คือมันก็เวลาไม่พอไงชาก็เลยรีบมางานก่อนจะมางานเนี่ยเราก็ถ่ายรูปเดี๋ยวชาจะเอาขึ้นมาให้ดูตรงนี้ เออเห็นไหมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่งานแล้วนะคะคนก็เริ่มมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ในงานนะคะก็คือเสียงดังมากไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินชาไหมนะทุกคนก็จะใส่ชุดเดรสสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวรอให้คนมาเยอะกว่านี้แล้วชาก็จะส่องให้ดูนะว่าเขาแต่งตัวกันยังไงเออก่อนเข้ามาเราต้องโชว์ ไอ ดี นักเรียนแล้วก็ไออันนี้ให้เขาเห็นนะคะแล้วก็ให้เขาเช็คในกระเป๋านะว่าแบบมีอะไรหรือเปล่าตรงนั้นก็จะเป็น dance floor นะคะสำหรับเต้นนะคะก็จะรอให้คนมาก่อนแล้วแล้วก็จะไปเต้นกันตรงนั้นนะคะเนี่ยทุกคนเราก็สามารถฝากของไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะแต่ว่าเราต้องจ่ายเงินให้เขาด้วยคือทุกคนเราก็ซื้อ ticket มาแล้วอ่ะยี่สิบดอลลาร์แล้วแค่ฝากของเราก็ต้องจ่ายเงินอีกรอบอ่ะคือแบบ oh my god ทุกคนคือตอนนี้ชาไม่รู้ว่าชาพูดอะไรไปคืองงๆมากคือแบบเพลงมันเสียงดังอ่ะแล้วชาก็คิดไม่ออกว่าชาจะพูดอะไรก็คลิปนี้ถ้าลงไปแล้วมันพูดงงๆก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ชาก็งงกับตัวเองเหมือนกัน <laughs> แล้วอีกอย่างคืองาน prom เนี่ยเขาจะมาเป็นคู่นะคู่แฟนคู่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราโสดค่ะเรามากับเพื่อนคนนี้นะคะนี่ทุกคนเขาเริ่มปิดไฟในอาคารนี้แล้วนะคะดูทุกคนมันดูดีมากเลยอ่ะดูน่าเต้นมากเลยอ่ะเออทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะมาเป็นคู่แบบผู้ชายใส่ทักซิโดแล้วก็ผู้หญิงใส่เดรสนะคะเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูตอนนี้คนก็มานั่งแบบรอบๆตรงวิชาเนี่ยเต็มหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะส่องให้ดูทุกคนเห็นไหมว่าจะมีแบบว่าผู้หญิงผู้ชายนั่งมาเป็นคู่นะ ทุกคนคะคนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วเนาะเดี๋ยวพอรอคนเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดงานแล้วเราก็ไปเต้นกันค่ะทุกคนนี่ก็เป็นซุ้มถ่ายรูปนะแล้วก็ตรงนั้นด้วยแต่ว่ามันไม่มีไฟอะตรงนั้นอะเออ
Linger between the words to say.
คนนี้เขาก็มีน้ำมีคุกกี้ให้กินนะจ๊ะเวลาเหนื่อยก็มากินน้ำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคนดูมันเป็น สองพันสิบเก้าวิน่ารักเวอร์ Yes my friend <laughs> ทุกคนคะเริ่มมีคนไปแบบไปเต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเต้นบ้างเห็นไหมเขาก็จะมาเป็นคู่ๆแบบนั้นนะคะ คือที่ชาเห็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ homecoming แล้ว คนที่มาเป็นคู่คือแบบตัวติดเป็นปาท่องโก๋เลยอะคือแบบเต้นกันแล้วก็กอดกันแล้วก็แบบโยกไปมาค่อยๆอย่างเงี้ย คือแบบมันเป็นเพลงที่แบบไวแล้วมันเป็นเพลงที่อยู่ในคลับอะ อี ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่เข้าใจว่าเต้นอย่างนั้นได้ยังไง คือมันต้องออกลวดลายแบบว่าใช้พื้นที่เยอะๆอย่างงี้ไหม คือคนก็มากันเยอะแล้วนะ แต่ยังไม่ค่อยมีคนไปเต้นเท่าไหร่ ถ้าอีฉันยังอยู่ประเทศไทยเนี่ย อีฉันก็คงจะแบบไปเต้นแล้วคือไม่สนใจใคร แต่พอดีว่าเราเป็นคนที่เพิ่งมาอยู่ประเทศนี้ เราจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นนะคะ เราจะทำตัวเรียบร้อยใสๆเข้าไว้นะคะ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วตอนอยู่ประเทศไทยฉันไม่ใช่คนอย่างนี้เลย อ่ะทุกคนดูขนาดเพื่อนเรายังมาเป็นคู่อะจ้า <laughs> เห็นคู่เพื่อนๆแล้วมันแทงใจดำเหลือเกิน คือทุกคนนี่มันก็เกือบสามทุ่มแล้วอะแต่แบบก็ยังไม่มีคนไปเต้นคืออะไร ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเวทีแล้วนะไอชาพยายามดันเพื่อนไอชามาเต้นให้ได้ ตอนนี้นางก็พามาแล้วแล้วเดี๋ยวไปเต้นกันค่ะ ทุกคนคะเต้นไม่ถนัดค่ะต้องถอดรองเท้าส้นสูงแล้วนะจุดจุดนี้ คือทุกคนเมื่อกี้เต้นอยู่แป๊บเดียวอ่ะเพื่อนก็กลับไปนั่งอีกแล้วคือแบบเฮ้ยฉันอยากเต้นอีกอ่ะทุกคนตรงนี้คือตรงกลางนะคะ ก็จะมีแบบว่าคนที่เป็นคู่นะเขาก็จะมาทำแบบว่าวงกลมแล้วก็มาเต้นกันอยู่ตรงนี้เฮ้ยมืดอะมองไม่เห็นเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันก็จะมาเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็มารวมเป็นวงกลมตรงเนี้ยเออ ทุกคนนี่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ prom coach นะคะ คนที่แบบ ใครจะได้อันดับหนึ่งอะเออ คนที่แบบว่าเป็น prom coach อะเออเออ นั่นแหละ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ประมาณว่าโหวตให้ใครเป็น prom queen and king อะไรประมาณเนี้ยเออ ตอนนี้กำลังประกาศนะคะ ใครเป็น queen และ queen ของงาน prom นี้นะคะ
King is Nicholas Gray.
ทุกคนคะ คือดีเจเขาเปิดเพลง perfect อะค่ะ แล้วคือมันเป็นเพลงความรักอะคืออีฉันไม่มีคู่ คือทุกคนดูนะ คือคู่ที่อยู่ข้างหลังอีชา คือเขาก็แบบเต้นกันเป็นคู่ใช่ไหม แล้วอีฉันแบบคนเดียวอะแล้วรู้สึกแบบ เออก็จะร้องไห้ มันไม่ฟัง คือที่นี่แปลกนะ คนที่มีมีคู่เนี่ยคือจะเต้นไม่สนุกเลย แต่ที่ประเทศไทยคือแบบว่าวันไหนที่อยู่กับเพื่อนอ่ะ มันจะสนุกมากคือแบบ คือแบบอยู่กับเพื่อนมันก็ต้องสนุกกับแฟนด้วยวะ
Meet me at the hotel room, get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room.
ไม่ไหวละมาพักกินน้ำก่อน เป็นลม ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำคือหูอื้อมากนะตอนนี้ เดี๋ยวจะกลับไปเต้นต่ออีกสักนิดแล้วเราก็อาจจะกลับบ้านหรืออาจจะไป somewhere else นะคะ ก็เดี๋ยวดูกัน ทุกคนคะงาน prom จบแล้วเด้อ
My gosh! Tisha vlogs. Yeah. She's from Thailand and she vlogs like the American lifestyle.
Yeah.
You guys have a good night. You too. I love y'all.
Bye bye งาน prom เจอกันปีหน้าจ้า ทุกคนคะตอนนี้เราก็ จะกลับบ้านแล้วว่าแต่แต่ยังไม่กลับนะเพื่อนๆเขาดีไซน์มาจะมากินเอ่อแบบอะไรสักอย่างก่อนแบบพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกอะไรเงี้ยก่อนกลับบ้าน เขาก็กำลังออเดอร์นะคะว่าเขาจะกินอะไร นี่ก็เป็นร้านใหม่นะธิชาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างอ่ะธิชายังไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันเลย นี่เราขี่มาสองคันนะคะรถคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่ง <laughs> กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาอะไรดีเออทุกคนนี่เราก็ได้อาหารมาแล้ว ทุกคนตอนนี้ชาก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้คือเหนื่อยมากอยากอาบน้ำแล้วก็นอน ก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะว่าชอบงาน prom ของที่นี่กันหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชาด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
It's not my fault, you know I had to walk away.